เป๋าเนาะ เย็บกระเป๋าค่ะตอนนี้ขั้นตอนการเย็บข้าง เย็บข้างทั้งสองข้างเลย ย้ำตรงนี้นิดหนึ่งไม่ให้มันแตก ตรงนี้จะย้ำหน่อยค่ะเพราะว่าสายมันออกมา สายกระเป๋าจะออกตรงนี้ดังนั้นก็จะกดตรงนี้ค่ะให้มันย้ำ <laughs> ก็ดีใจค่ะ ก็ไม่คิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆคนจะชอบอ่ะจะแชร์กันเยอะ <laughs> ได้ข้างเดียวเลยค่ะ เนาะทำเผื่อๆก็เลยเหลือให้โชว์ ทำเกินจากเด็ก2/8อยู่ค่ะ เป็น ปาก ไอเย็บตรงนี้ตัวยูก่อน เย็บตัวยูปุ๊บตัวยูปุ๊บแล้วก็เย็บขอบปากแล้วก็สอดแบบเมื่อสักครู่ค่ะ
โอ้โฮ
ก็เสร็จมันก็เลยทำไม่ยาก40-50
อืมน่ารักมากๆเลย
ค่ะ
แล้วหนาดีด้วย
ค่ะ แต่ของลูกมันจะมีสีทองอยู่นะคะ ได้ค่ะ ดูสายก่อนนะคะ นี่สาย ทำไมวันนี้ไฟอันนี้มันไม่ติด
ซื้อผ้าเองทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นผ้าที่เหลือจากงานแต่งลูกสาวตอนงานแต่งลูกสาวนี่เย็บเอง700ชิ้น700ชิ้นเพื่อเป็นของชำร่วยให้
ทำเป็นถุงผ้าแบบนี้ใช่ไหม
คนมาในงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะทำอย่างนี้ ก็ดีใจค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็โรงเรียนก็ใช้เทคโนโลยีด้าน การใช้โทรศัพท์มือถือหรือ iPad นี่มาตั้ง5ปีมาแล้วค่ะสอนผ่านตรงนี้ค่ะ
ให้กับนักเรียนไอเดียนี้เกิดจากอะไรคะคุณครู
จะเกิดจากว่าเห็นเด็กเขา ทำโทรศัพท์ตกบ้างขูด ขีดข่วนบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีอยู่วันหนึ่งเด็กที่ปรึกษาค่ะเขา เล่นพละเรียนพละแล้วก็เอากระเป๋าวางกระเป๋าหนังสือเขาอะค่ะโทรศัพท์อยู่ในนั้น แล้วมันเพื่อนมาเหยียบอะ เพื่อนพอเสร็จ จากเรียนพละเขาก็มาหาที่ห้องอะค่ะเขาก็ร้องห่มร้องไห้ ว่าไม่รู้ใครเหยียบโทรศัพท์หนูแม่ต้องด่าหนูแน่ๆเลยอะไรเงี้ย เอ๊ะจะทำยังไงเนาะให้เธอมี ถืออะก็เลยทำ เป็นเศษผ้าที่เหลือจากงานแต่งที่เย็บให้ลูกอยู่แล้วอะค่ะ ว่างๆปิดเทอมก็นั่งเย็บเล่นๆไป ก็ไปแจกเด็กก็ลงเฟซก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบค่ะ
แล้วไปเอาไปให้เด็กๆเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะดีใจกัน
เด็กๆก็ดีใจเพราะว่าโควิดก็ ไปแจกตามโต๊ะที่เขานั่งอ่ะ นั่งเด็กมาแค่ครึ่งห้อง มาทีละครึ่งเขาก็ดีใจที่เขาได้ไปใช้บอกให้เอากลับไปใช้ได้ค่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยสอนทั้งเย็บกระเป๋าแล้วก็เย็บแมสที่ดิฉันใส่อยู่เนี่ยค่ะ ก็สอนเด็กกลุ่มนี้ค่ะเย็บเขาก็สนใจดีแล้วก็ ถ้าเด็กม.1 เนี่ยก็จะสอนประมาณเย็บด้วยมือ เข็มร้อยได้เย็บด้วยมือแต่ม.5 เนี่ยให้ลงจากอุตสาหกรรมเลยที่ห้องมีจากอุตสาหกรรม
ศิษย์ที่จบไปแล้ว
เมื่อก่อนนี้ก็สอนเป็นคนที่สอนเย็บผ้า แล้วก็สอนแกะสลัก แต่ก่อนเนี่ยมีงานแข่งขันเย็บผ้าก็คือส่งเด็กเข้าแข่งขันเย็บผ้าเย็บกระโปรงนักเรียนเย็บเสื้อกราวอะค่ะ ก็เด็กกลุ่มนี้อะค่ะที่จะมีความสามารถพิเศษ เย็บช่วยญาติพี่น้องหรือเย็บผ้าขายได้เย็บ